ไปต่อกันที่ข่าวนี้นะคะ เราไปกันที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส.เขาก็ได้จัดโครงการดีๆค่ะ ในโครงการฝึกอบรมค่ายกีฬาเยาวชน ภาคฤดูร้อนนะคะ โดยใช้ชื่อสสส สปอตลีดเดอร์ ซัมเมอร์แคมป์นะคะประจำปี 2554 โดยประเดิมโรงเรียนแรกนะคะที่โรงเรียนราชวรการนุเคราะห์จังหวัดราชบุรีเป็นรุ่นแรกค่ะ ที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนราชบุรีกานุเคราะห์นายณรงค์ครองชนรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานเปิดโครงการในการฝึกอบรมค่ายกีฬาเยาวชนภาคฤดูร้อนสสส สปอตลีดเดอร์ซัมเมอร์แคมป์ประจำปี 2554 พร้อมด้วยนายวิวัฒน์วิการโนรสประธานแผนงานส่งเสริมการออกกำลังกายและกีฬาเพื่อสุขภาพสสสโดยนายวายุพยัคฆ์มันทรผู้อำนวยการค่ายผู้นำเยาวชนได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการดังกล่าวว่าสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสส ร่วมกับบริษัทสยามสปอร์ตมีเดียเมเนจเมนต์จำกัดจัดโครงการขึ้นเพื่อให้เยาวชนผู้นำชุมชนมีส่วนร่วมในการสร้างภาวะผู้นำและปลุกจิตสำนึกจิตอาสาพร้อมเล่นกีฬาและออกกำลังกายฝึกทักษะการเล่นกีฬาฟุตบอลว่ายน้ำศิลปะการป้องกันตัวหลังจากได้เริ่มหลักสูตรผู้นำชุมชนประเดิมรุ่นแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งครั้งนี้เป็นการเริ่มหลักสูตรผู้นำเยาวชนรุ่นที่ 1 ประจำปี 2554 ระหว่างวันที่ 25-29 เมษายน โดยมีบรรดาเยาวชนทั้งหญิงและชายอายุ 13-15 ปีที่รักการเล่นกีฬามาร่วมเข้าค่ายกีฬากันอย่างคับคั่งซึ่งการอบรมเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับการออกกำลังกายและการสร้างเยาวชนให้เป็นผู้นำที่ดีอบรมทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติรวมถึงกิจกรรมนันทนาการที่สอดแทรกวิชาการด้านต่างๆรวมทั้ง 5 วัน 4 คืนเพื่อเป็นการให้เป็นต้นแบบในการขยายเครือข่ายของการทำกิจกรรมเกี่ยวกับสุขภาพโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นทั้งนี้จะเปิดรุ่นที่ 2 ในวันที่ 1-5 พฤษภาคมนี้ที่โรงเรียนชาติเฉลิมจังหวัดระนองหากผู้ใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 025088274 ตั้งแต่เวลา 10:30 น.ถึง 18 น.หรือดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่ www.siamsport.co.th
นี่คือเป็น